หลายคนคงเคยเจอกับอาการ PMS ก่อนมีประจำเดือน ที่มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดมาก อารมณ์แปรปรวนสุดๆ ซึ่งมันเกิดจากระดับฮอร์โมนในร่างกายของเราที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่อาการเหล่านี้สามารถบรรเทาได้ด้วยดาร์กช็อกโกแลตค่ะ ดาร์กช็อกโกแลตนอกจากจะอุดมไปด้วยแมกนีเซียมที่ช่วยให้เราคลายเครียดแล้ว ยังมีสารสำคัญอีก 2 ตัวนะคะ นั่นก็คือทีโอโบรมีนและฟีนิลเอทิลามีนค่ะ ทีโอโบรมีนจะมีฤทธิ์กระตุ้นอ่อนๆทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและสดชื่นขึ้นมาได้ ส่วนฟีนิลเอทิลามีนนะคะ จะมีฤทธิ์ทำให้ไปกระตุ้นการหลั่งโดปามีนที่สมองค่ะทำให้เรารู้สึกมีความสุขเหมือนกำลังได้ตกหลุมรักใครสักคนอยู่ เคยมีการทดลองเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ คือเขาให้นักกีฬา CrossFit ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยกินดาร์กช็อกโกแลตเข้มข้น 85% ปริมาณไม่เยอะค่ะ 30 กรัมในช่วงที่ก่อนมีประจำเดือน แล้วเขาพบว่าความวิตกกังวลมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ดังนั้นการกินดาร์กช็อกโกแลตที่แนะนำนะคะ อยากให้มีความเข้มข้นมากกว่า 70% ค่ะ ก็จะสามารถช่วยบรรเทาอาการที่น่าหงุดหงิดน่ารำคาญเหล่านี้ได้ดีขึ้นค่ะ เปลี่ยนวันที่แสนจะหงุดหงิดเป็นวันที่แสนจะสบาย โดยที่น้ำตาลไม่เกินด้วยนะคะ